เซอร์ไพรส์คนทั้งงานอดีตคู่รักพระนางโผล่ควงแขนเดินพรมแดงค่ะ กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งในรอบ 7 ปีระหว่างอดีตคู่รักกันนภัทรและทิสาวริธิสา หลังจากที่ทั้งคู่ร้องเพลงด้วยกันในรายการร้องข้ามกำแพง นับเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์มากๆ ท่ามกลางแฟนคลับลุ้น return รักและรอชมผลงานคู่ของพวกเขา ล่าสุดค่ะกันและทิสาได้ร่วมเดินพรมแดง รอบปฐมทัศน์ละครเวทีอันธพาล 2499 ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ งานนี้แฟนคลับแห่คอมเมนต์พาฟินกันหนักมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคุณกันดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดี อยากจะยิ้มแหมไปถึงดาวพลูโตกันเลยทีเดียว จะฟินอะไรก่อนดี ฉันผู้เคยอยู่เมื่อย้อนไปเมื่อ 10 กว่าปี ตอนนี้เขินมากจะครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะ น่ารักค่ะ น้องๆทั้งสองน่ารักมากๆ รอชมละครคู่นะคะ เป็นต้นค่ะ